และก็เป็นไปอย่างที่ผมได้ spoil ไปเลยนะครับว่าไอ้กิจกรรมอันนี้ที่มันเป็นกิจกรรมตรุษจีนในเซิร์ฟเวอร์จีนมันก็อัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยสักทีส่วนของรางวัลที่เขาจะแจกภายในกิจกรรมตรุษจีนอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวละคร G4 ระดับ UR ตัวนี้เลยนะครับเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนแบบเป๊ะๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ตอนนี้เขามี skin เข้าตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับรูปแบบภายในตัวเกมก็จะออกมาน่ารักแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่ากิจกรรมอันนี้ที่แจกเจ้าตัว G4 ระดับ UR รวมไปถึง skin ใหม่ของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเซิร์ฟจีนกันบ้างเดี๋ยวเราไปรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้กิจกรรมนี้มีผู้เล่นสนใจเยอะโคตรๆเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะเข้ามาเยี่ยมชมในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันบ้างนะครับเพราะว่าณตอนนี้เขาได้จัดกิจกรรมมาใหม่ ซึ่งจะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนเลยนั่นก็คือกิจกรรมการลอยโคมไฟตรุษจีนนะครับผมก็คือกิจกรรมปีใหม่ของทางประเทศจีนนั่นแหละสำหรับของรางวัลในส่วนนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนทั้งหมดเลยไม่ว่าเพื่อนๆเก็บแต้มครบ 6,000 แต้มเราเองก็จะได้รับ skin ใหม่นะครับนั่นก็คือจักรพรรดิเด็กระดับ UR ไปจำนวน1ตัวเก็บแต้มครบ 10,000 แต้มเราก็จะได้เจ้าตัวละคร G4 ไปเลยนะครับผมระดับ UR แล้วก็ระดับ SSR นะจำนวน 2 ตัวรวมกันนะคือแบบมัดกันมาแบบจุกๆภายในส่วนนี้การเก็บแต้มเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นตามกิจกรรมของเขาจริงๆวันหนึ่งเราจะได้จำนวน 500 แต้มซึ่งกิจกรรมจริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณ 20-21 วันนะครับเราก็มีระยะเวลาเก็บอยู่พอสมควรเลยแต่ก็อย่าลืมมาดูระยะเวลาตรงนี้ดีๆด้วยนะครับว่าการปล่อยโคมลอยของเขาเนี่ยมันปล่อยได้เฉพาะเวลากี่โมงจนถึงกี่โมงแต่ถ้าหากเพื่อนๆทำการปล่อยโคมลอยหรือปล่อยโคมไฟจนครบ 500 แต้มในแต่ละวันเล่นไปแค่ 10 วันเพื่อนๆก็จะได้รับเจ้าตัว G4 ระดับ UR แล้วนะครับผมอันนี้คือสายฟรีน่าจะได้กันทุกคนนะยิ่งถ้าเกิดใครมีกระป๋องม่วงตรงนี้เยอะๆแล้วด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าได้ง่ายจัดๆเพราะการลงฟาร์มกระป๋องม่วงนะตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเราเองก็จะมีโอกาสได้รับโคมไฟตรงนี้ไปลอยซึ่งโคมไฟธรรมดาอันเนี้ยเราจะได้รับพรมาอยู่ที่ 20 แต้มเราทำการปล่อยโคมลอยแค่ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับเราเองก็จะได้รับ 100 แต้มทันที หรือถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดเล่นกิจกรรมแล้วได้รับโคมลอยแบบ limited หรือโคมลอยอันใหญ่ตัวนี้มานะครับเราเองก็จะได้รับ 100 แต้มต่อ 1 โคมลอยทันทีนะครับหรือว่า 1 โคมไฟนั่นแหละเอาเป็นว่าโดยรวมสายฟรีผมว่าได้ G4 UR แน่นอนกันทุกคนครับถ้าเกิดว่าเราเล่นกิจกรรมของเขาในทุกๆวันแบบไม่ขาดเลยสักวันนะครับหรือว่าเราจะมาใช้เพชรซื้อตรงนี้ก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับถ้าเกิดว่าเรามีเพชรเยอะก็จัดกันไปได้เลยครับผมสำหรับเรื่องโคมไฟ และอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมมาตีบอสนะตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการตีบอสนะตรงนี้เราเองจะได้รับโคมไฟโคมลอยมาด้วยนะจ๊ะใครมีทีมอะไรยังไงจัดเรียงให้เรียบร้อยแล้วเราก็เข้าสู่สนามไปทำการโจมตีโบรอสระดับ UR หรือโบรอสระดับ SSR บวกนะตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใคร damage น้อยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ผ่านนะอย่างเช่นของผมนะตอนนี้คือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ 12 และก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยครับ damage โคตรเบาตีใครไม่เข้าเลยนะจุดนี้ดูเลือดของฝั่งศัตรูดิโอ้โหแทบไม่เข้าแล้วดูเกลิวกันชุบโจมตีมาทีเดียวตายไปแล้วฮะโอ้โหตามต่อด้วยมิวสกัดหายหมดเลยเอาเป็นว่าสำหรับกิจกรรมอันนี้เนี่ยเหมาะแก่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเท่านั้นนะครับหรือว่าเหมาะแก่ผู้เล่นที่ได้เล่นเกมนี้เป็นประจำหากใครที่ไม่ได้เล่นนานๆแล้วเพิ่งกลับมาเล่นใหม่เนี่ยบอกเลยว่าพลาดอย่างแน่นอน 100% และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัว G4 ระดับ UR ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะแก่ผู้เล่นใหม่ทุกคนมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครของเขามันมี passive skill ปลุกตื่นขั้น UR อยู่นะเมื่อเราเข้าสู่สนามปุ๊บฝั่งศัตรูจะโดนชำนาญเผาไหม้ทันทีนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ damage ต่อเนื่องมันจะแรงมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถลบล้าง stun รวมไปถึงชำนาญ stun ได้ด้วยนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครปีศาจที่เราควรเก็บมาไว้ในทีมถ้าเกิดว่ามันแจกฟรีและส่วนกิจกรรมอื่นๆก็จะมีตามมานะครับอย่างเช่นกิจกรรมการแจกตั๋วรายวันพอดีทีมงานเขาเพิ่งประกาศไปเมื่อเช้านะครับผมเมื่อเรา login ครบ 7 วันหรือ 8 วันเราเองก็จะได้รับตั๋วประมาณนี้เลยบอกเลยว่าได้ครบหน้ากันอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องอ่านโพสต์กันดีๆนะครับเพราะว่ามีคนไปแห่ดีใจกันอยู่ในคอมเมนต์ว่าทีมงานเขาจะแจกตั๋วดำ100 ใบ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้แจกตั๋วดำ100 ใบนะ สิ่งที่เขาจะแจกเนี่ยก็จะเป็นพวกตั๋วดำนะครับผมตั๋วอัญเชิญเทคนิคและก็ตั๋วอื่นๆ รวมเนี่ยอยู่ที่ 100 ใบ ส่วนกิจกรรมการแจกตั๋วดำ100 ใบ ฉลองการเข้ามานะครับผมหรือเป็นการต้อนรับเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ในส่วนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยคาดว่าน่าจะใจดีเอาเข้ามาอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมพามาให้ดูของเซิร์ฟเวอร์จีนก็แล้วกันนะครับซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ก็จะเหมือนของเซิร์ฟเวอร์ไทยแบบเป๊ะๆนะครับอย่างเช่นวันแรกนะครับก็จะแจกตั๋วแดงจำนวน 20 ใบ วันที่ 2 ตั๋วม่วง 10 ใบ วันที่ 3 ตั๋วเปิดทรัพยากรนะครับ 20 ใบ วันที่ 4 เป็นแบบสีเหลืองสีส้มอีก 20 ใบ ส่วนวันที่ 5 ก็จะเป็นตั๋วสุ่มระบบ rune ต่อมาตั๋วดำอีก 10 ใบ รวมๆก็จะครบ 100 ใบทันที แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นพวกไอคอนพิเศษนะครับของกิจกรรมตรุษจีน ในส่วนนี้เพื่อนๆต้องอ่านโพสต์ให้ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าอ่านไม่ดีอาจจะตกใจดีใจรอเกอร์ก็เป็นไปได้นะ และส่วนตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเดือนหน้านี้ก็ทีมงานยืนยันมาเรียบร้อยนะครับว่าจะเป็นเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR สำหรับตัวละครตัวนี้จะมี core skill หลักด้วยนะใครที่ตั๋วดำไม่เพียงพอ หรือตั๋วดำเพียงพอ แนะนำว่าให้ควรเปิดไว้อย่างยิ่งเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นตัวละคร core ใหม่แถมตัวละครของเขาจะเข้ามาแทรกแซงเจ้าตัวโบ รอสระดับ UR ด้วยนะครับในส่วนนี้คือเปลี่ยนแปลง meta ใหม่ทั้งหมดเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือรายละเอียด skill ของเขาหลุดออกมาเรียบร้อยนะครับในเรื่องของการแปลภาษาไทยเท่าที่ผมไปอ่านมาถือว่าตัวละครของเขาเป็นตัวละครป้องกันทีมได้ดีมากๆ มีการบวกทนทานด้วยนะ เดี๋ยวยังไงในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าผมได้ตัวเขามาเล่นฟรีใหม่เดี๋ยวจะมา Review ให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมล่วงหน้ากันก่อนเผื่อบางคนอาจจะลังเลนะครับว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดดี เนื่องจากตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนจะเป็นเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR และก็ตัวละครตัวนี้มันจะโจมตีด้วยค่าเลือดแถมถ้าเกิดว่าตัวละครของเขามีหลอดเลือดเยอะ damage มันก็จะแรงเพิ่มขึ้น ในส่วนนี้ก็ทำให้ผู้เล่นเยอะแยะมากมายคิดว่าเจ้าตัวละครตัวใหม่ตัวนั้นเล่นคู่กับหลอดเลือดเจ้าตัวโบรอส UR ตัวนี้ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งหวังอะไรกับเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR แต่เอาเข้าจริงถ้าเกิดมันมาแบบนั้น damage มันจะโกง over สุดๆไปเลยนะครับในส่วนนี้คาดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างแน่นอน เพราะเขาปูทางมาให้น้องใหม่เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือจักรพรรดิเด็กระดับ UR ตัวนี้นั่นเอง เอาเป็นว่าข้อมูลในส่วนทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดอยากจะเปิดเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR หรือไม่เปิดก็คอมเมนต์มาบอกเหตุผลให้ผมฟังหน่อยว่าเพื่อนๆทุกท่านนั้นมีเหตุผลอะไรจึงไม่เอาตัวละครตัวนี้ไปไว้ในทีม แต่ก็อย่าลืมคิดใหม่นะครับเพราะว่าอัพ passive มาเป็นเลเวลที่4เนี่ยโอ้โหโลต้านทานโคตรเยอะ สุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก็คงจะเหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน